น้ำหนักลด 5 กิโลใน 1 เดือน เพียงแค่ทานตัวนี้เนี่ยนะ ฮะ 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 เฮ้ย น้ำหนักลด 5 กิโลใน 1 เดือน เพียงแค่ทานตัวนี้เนี่ยนะ สวัสดีค่ะ วันนี้เอ้ยได้สูตรเด็ดมาอีกแล้วในการลดน้ำหนัก จะขอบอกว่ามันง่ายมากเลยนะคะ แล้วก็ขั้นตอนการกินหรือทำยังไงหรือแบบ โอ๊ย ขั้นตอนการทำยังไงนะคะ จะบอกว่าวันนี้เอ้ยได้สูตรเด็ดในการในตัว จะบอกว่าวันนี้เอ้ยได้สูตรเด็ดมีตัวช่วยเด็ด จะบอกว่าวันนี้เอ้ยมีตัวช่วยเด็ดในการช่วยลดน้ำหนัก ลดไขมันในเลือดได้ดีมากๆเลยนะคะ ไปดูกันเลยว่ามันคืออะไรขั้นตอนการกินอะไรยังไงเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลย